Will we always say we tried? Standing on the rooftops, everybody scream your heart out. Standing on the rooftops, everybody scream your heart.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ THEAMazingJUMP Cast นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม WARFRAME อืม หาเล่นได้ตาม Steam นะครับ co-op ได้ สี่ คน วันนี้เราก็มาบุกดาวเทอร์ไมนัสนะครับ ไปเลย เฮ้ย นะเราต้องเป็น assassin หน่อย ต้องสังหารแบบเทพๆ โอเค อืม อืมกด E ในการฟันนะฮะ แล้วก็เล่นเหมือนเกม เอฟ พี เอส ทั่วไป แต่แค่เวลาเปลี่ยนปืนก็กด F โอเค ประตูนี้ ยังไม่มีใครเจอเรานะ หรือว่าเจอแล้ว นี่สไลด์หนอน กดชิป กดชิปวิ่งแล้วกด control นะจะเป็นการสไลด์เอ้ย กด E ค้างจะเป็นการชาร์จ ชาร์จดาบอะแล้วก็ ฆ่าเลย
Keep going. Nobody knows you're on this vessel. Change of plans. Ignore your original objective.
บลาบลาบลาโอเคครับ เราก็บุกไปอะ เดี๋ยวก่อน อ๋อ ให้คอ อีเวเลเตอร์ ในเกมนี้ก็จะเป็นแบบ ไม่มีเรื่องราวอะไรมากนะก็แค่บุกดาวไปเรื่อยๆ แล้วก็เก็บเวลเอาอะไรเงี้ย โอ้ยเอ้ยเยอะจุง เยอะจุงเบย ต้องโชว์ตัวหน่อย เฮ้ย ส่วน skill นี่ก็กดหมายเลขด้านบนคีย์บอร์ดนะนี่ slash stun เอาไม่ได้ โอ้ เฮ้อ เนี่ย โอเคผม skill หมดแล้วตอนนี้ แล้วตอนนี้ก็ต้องไปทำภารกิจ โอ้ยเยอะจุงเอื้อจะตาย ทำไมมันเยอะจังวะ ทำไมเยอะจังวะ โอ้โหตายแน่ โอ้เยอะ เอื้อ เอา อืมไฟเหรอไฟเหรอ จุด โอเคเราจะใช้ปืนพกละเอ้ยปืนปืนกล อืม อืม เนี่ย โอ้ยโอ้ยเฮลหมดเฮลหมด reload reload ก็อด reload ก็กด R ปกตินะฮะ หนึ่ง สองสาม เอื้อตายตายเดี๋ยวถอยก่อนเอื้อ กำอ่ะเกิด นี่แค่ด่านแรกมันยากอย่างนี้เหรอ สตันอืม ชาร์จครับ เออ กดชิปในการ กดชิปในการนี่ฮะเออกิ่งอ่ะ โอเค อ่าปืน level up ละ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน โหมันเยอะจังวะ ต้องวิ่งทำเวลา โอเคเสร็จไปหนึ่ง วิ่งครับ อือหือเอาวิ่งมาในนี้ไม่มีเลย เดี๋ยว อืม เฮ้ย โอเค อืม Steam นี่ฟรีนะฮะไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับเกมนี้ Steam นี่เป็นเกมแบบแพงอะ ควร ถ้าเป็นผมผมใช้เกม Feeling ดีกว่า โอเคมาทำไม มาทำไม โอ้ย เอ้ย ชัว นี่ทำไม อ๋อไม่ได้ทำอะไร อืมช่างมันละ ไปแล้วครับ ไม่สนแล้วครับ โดดแล้วครับ รู้สึกจะไม่ใช่ทางนี้หรือว่าใช่ โอ้ย ไปตายซะ โอ้ย reload อืม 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 อ่า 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 โอเค ทีนี้เราก็วิ่งไป อืม อ๋อ นู่น ไปละ ไม่เล่นละ เดี๋ยว โอ้ ตาย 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 อืม อ๋อ ให้ฆ่าศัตรูให้หมด ภารกิจนี้ สบายสบาย โอ๊ย
Other than you, I can't detect a single life form.
โอเค
Let's get out of here.
จะกลับแล้วครับ แป๊บนึง โอเค ได้ของมาเรียบร้อย อืม คอยเวเลเตอร์ เออ อืม เกมนี้สนุกนะฮะ ถ้าเล่นกับโค ถ้าเล่นกับเพื่อน co-op นี่ยิ่งหนุกเข้าไปใหญ่ นี่ผมเคยเล่นกับคุณดีไลท์หรือคุณ Monster Hat เหมือนกันนะครับ เป็นพวกกลุ่มของผมเอง กลุ่ม อี ซี พี โอเค
Job well executed.
Mission Complete นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ